กรณีนี้นะครับรถกู้ชีพนะครับได้ผ่าไฟแดงเนาะผ่าไฟแดง แม้จะใช้ความระมัดระวังในการขับก็ตามนะครับซึ่งเราก็ขออนุญาตไปดูข้อกฎหมายครับในข้อกฎหมายที่พูดถึงเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า ในกรณีนะครับที่ เกี่ยวข้อง ตอนนี้เนื่องจากเป็นรถเอกชนนะครับเขาจะเกี่ยวข้องกับพรบอยู่2พรบพรบที่1ก็คือพรบการแพทย์ฉุกเฉินนะครับซึ่งสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ยนะครับจะเป็นผู้นำพรบดังกล่าวนะครับอันที่2คือพรบ นะครับจราจรทางบกพ.ศ. 2522 ซึ่งก็ได้บ่งบอกว่าลักษณะ นะครับของรถฉุกเฉินตามมาตรา 75 ซึ่งบอกว่า ในขณะที่ผู้ขับขี่ขับรถฉุกเฉินปฏิบัติหน้าที่ผู้ขับขี่มีสิทธิ์ตามพรบจราจรทางบกปี 2522 อยู่ 5 ข้อนะครับแต่ข้อที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับตั้งแต่ข้อที่1ก็คือต้องใช้ไฟสัญญาณแสงวับวาบใช้เสียงไซเรนหรือเสียงสัญญาณอื่นตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนดไว้ หยุดรถหรือจอดรถณที่ห้ามจอด ได้นะครับแต่ก็ต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวังขับรถเกินอัตรากำหนดที่กำหนดไว้ได้แต่ต้อง มีความระมัดระวังนะแล้วก็ขับรถผ่านสัญญาณจราจรหรือเครื่องหมายจราจรใดๆ ที่ให้รถหยุดแต่ต้องลดความเร็วของรถให้ช้าลงตามสมควร ซึ่งตามบทบัญญัติตามพรบจราจรทางบกนี้นะครับ ก็เป็นการบ่งบอกว่า เขานะครับจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแต่เนื่องจากว่าตอนกลางคืนเนี่ย ไฟ จราจรนะฮะก็เป็นไฟแดงอันที่สองคือตรงสี่แยกไฟแสงสว่างก็อาจจะทำให้ไม่สามารถมองเห็นทัศนวิสัยที่ครบถ้วนได้นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นการด้วยความไม่ใช้ความ ระมัดระวังอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่ เมื่อดูใน คลิปวิดีโอที่เราทราบเนี่ยนะครับรถก็จอดอยู่คันแรกเลยนะฮะก็สามารถที่จะใช้ความระมัดระวังได้ดีขึ้นแต่พอมาดูประกาศนะฮะมาตรฐานรถพยาบาลซึ่งเราก็ ถือว่าเวลาประชุมกันเนี่ยนะครับเราจะเอาประกาศของสำนักงานจังหวัดเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนามาตรฐานความปลอดภัยรถพยาบาล ซึ่งประกาศในวันที่15มกราคมปี59ที่ผ่านมาเนี่ย สาระสำคัญนี้นะครับก็คือ1ก็คือรถจำกัดว่าไม่เกินขับรถเกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันที่2คือห้ามรถพยาบาลทุกคันผ่าไฟแดงไม่ว่ากรณีใดซึ่งเราก็มีการ ซักซ้อมความเข้าใจให้กับหน่วยกู้ชีพกู้ภัยนะฮะในการขอความร่วมมือ รวมถึงพนักงานต้องมีการตรวจระดับแอลกอฮอล์ นะครับมีการติดตั้ง GPS นะครับรวมถึงประกันภัย และก็ผ่านการอบรมหลักสูตร Safety Ambulance ดังกล่าวตลอดจน มีการตรวจมาตรฐานนะครับสำหรับกรณีนี้นะครับเราก็ จะได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ครับ1หลังจากสอบสวนเสร็จ เราก็จะทำรายงานนะฮะแจ้งประธานอนุกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดขอนแก่นคือท่านผู้ว่าจังหวัดได้รับทราบ ในมาตรการตามข้อกฎหมายที่ว่ากันเสร็จแล้วก็จะให้ท่านได้ทำสำเนาเรียนกับเลขาธิการสำนักงาน การแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นต้นเรื่องที่เขาได้ไปขึ้นทะเบียนไว้ เพื่อที่จะดูว่ามีข้อกฎหมายตามพรบดังกล่าวยังไงแต่ในช่วงนี้เราก็ จะต้องทำหนังสือนะฮะแจ้งทางมูลที่ทางส่วนที่เกี่ยวข้อง ให้รับทราบเน้นย้ำซักซ้อมมาตรการ นะครับตามประกาศของสำนักงานจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยเราจะไม่พูดถึงพรบจราจรทางบกเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่เขาอาจจะเกี่ยวพันกับทางการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งก็ต้องเป็นข้อตกลงซึ่งก็ต้องก่อนที่จะไป รถมาวิ่งได้ก็ต้องไป รับการขึ้นทะเบียนก่อนนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับ ก็ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับก็คือ อาจจะต้องเน้นย้ำว่ารถกู้ชีพทุกสังกัดใช้คำว่ารถกู้ชีพทุกสังกัดนะครับก็คือ ทั้งสังกัดในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในกระทรวงสาธารณสุขเราโรงพยาบาลนอกสังกัดนะครับเช่นโรงพยาบาลมหาลัยมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลในค่ายโรงพยาบาลเอกชนหรือ สังกัดเอกชนต่างๆเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.สมาคมหรือมูลนิธิเนี่ยนะครับให้ถือปฏิบัติตามมาตรประกาศของสำนักงานจังหวัดขอนแก่นโดยเคร่งครัด คือขับรถไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่สำคัญคือห้ามผ่าไฟแดงทุกกรณีอันนี้เป็นการเน้นย้ำนะครับอันที่2คือผู้ปฏิบัติการนะครับจะต้องมีความพร้อมในการออกปฏิบัติทุกครั้ง ซึ่งจะต้องให้เน้นย้ำเรื่องการคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับโดยเน้นที่ตัวเราทีมเราต้องปลอดภัยนะครับผู้ขับขี่จะต้องมีการแม้ว่าจะผ่านการอบรม Safety Ambulance Driver แล้วก็ตามนะครับจะต้องมีการทบทวนนะหรือมีการ ก็เรียกว่ามีการทบทวนนะครับสมรรถนะตลอดจนสร้างความเข้าใจที่ตรงกันแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมีการรวบรวมสถิตินะครับการวิเคราะห์ข้อมูลวางแผนแก้ไขตลอดจนมีการ กำหนดมาตรการองค์กรเพื่อความปลอดภัยร่วมกันนะครับซึ่งทั้งนี้ ท่านว่าการจังหวัดเองในฐานะประธานอนุกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดขอนแก่นเองนะครับก็จะได้มีการพูดคุยกันซึ่งวันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เรียกว่า ความปลอดภัยที่จังหวัดขอนแก่นเรา เน้นย้ำนะครับการเป็น smart city เป็นเมืองแห่งความปลอดภัยเนี่ย ทุกภาคส่วนนะครับแม้กระทั่งหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการ นะครับไปดูแลนะครับก็ต้องเป็นตัวอย่างในการที่ต้องเป็นตัวอย่างในการที่ทำความเข้าใจตลอดเป็น ตัวอย่างในการที่ต้องปฏิบัตินะครับโดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับซึ่งก็หมายความว่า รถในขอนแก่นวันนี้ก็เยอะเนาะเพราะเส้นวิ่งเส้นทางหลักๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเวลาที่เรากำหนดไว้ก็คือว่า เราต้องสามารถ สร้างความเชื่อมั่นในเรื่องความปลอดภัยให้เป็นรูปธรรมต่อไปนะครับขอบคุณครับ